ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้อาตมาก็ได้รับบริจาค จักรยานมา แล้วก็ได้นำ จักรยานเหล่านี้ นะไป มอบให้กับนักเรียนที่ ขาดแคลนหรือว่าไม่มี นะซึ่งวันนี้ก็ได้ไปมอบ นะเดี๋ยวจะ ให้ญาติโยมได้ดูคลิป ที่อาตมาได้ไปมอบ ให้กับนักเรียน
เอาขาตั้งขึ้นก่อน อ่ะได้ป่ะเคยขี่ไหมเนี่ยเออเอาลองดิ
ดีดีดีลูกดี
เอออ่ะ
นั้นท่านทั้งหลายก็คงได้เห็นแล้วว่า นะวันนี้ที่อาตมาได้นำจักรยานไปมอบให้ ก็มีนักเรียนคนหนึ่ง นะขี่ ขี่จักรยาน แต่ว่าก็ยังขี่ไม่เป็นก็เซเซเกือบจะล้มแต่ว่ามีคุณครูมีผอ.ช่วย นั้นทั้งหลายอาตมาก็เลยนึกถึง ธรรมะ หลักธรรมว่า ชีวิตของคนเรานั้น นะตั้งแต่เด็กจนถึงโตนั้น ก็ต้องผ่านอุปสรรคเหมือนกับการขี่จักรยาน นั้นการที่คนเราจะขี่จักรยานเป็นนั้น ก็ต้องล้มลุกคลุกคลานก่อน นะคนที่ขี่จักรยานนั้นต้องเอ่อได้แผล จากการล้ม นะ ฝ่าจะขี่ได้ก็ต้องล้มสองเที่ยวสามเที่ยวก็แล้วแต่ ดังนั้น ชีวิตของ คนเราก็เหมือนกันท่านทั้งหลาย กว่าจะประสบความสำเร็จได้ นะเราก็ต้องพบกับอุปสรรคมากมาย นะฉันใดท่านทั้งหลายลองสังเกตดูว่าจักรยาน นะถ้าเป็นจักรยานที่ มีสี่ล้อ นะก็จะ ล้มยาก ไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เป็นจักรยานที่สองล้อ ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย มันก็เหมือนกับชีวิตของเราญาติโยม นะถ้า เราอยู่กับคนที่มีคนดูแลประคับประคองเราตอนที่เรายังเด็กยังเล็กพ่อแม่เขาช่วยเหลือเราดูแลประคับประคองเรา ชีวิตเราก็ไม่ค่อยเจอกับอุปสรรคอะไร ไม่เจ็บอะไร แต่เมื่อไหร่ที่เราโตแล้วนะไม่มีพ่อแม่ดูแลเราต้องพึ่งพาอาศัยตนเอง นะเราก็จะต้อง พบกับอุปสรรคล้มบ้าง ลุกบ้างนะพบกับสิ่งต่างๆบ้างมากมาย ดังนั้น ชีวิตก็เหมือนกับ จักรยานท่านทั้งหลาย นะเราก็ต้องมีการล้มลุกคลุกคลานบ้างนะนั้นถ้าเกิดเราเป็นแล้วเราเก่งแล้ว เราก็สามารถที่จะขี่จักรยานได้ได้ด้วยความปลอดภัย ฉันใด นั้นชีวิตถ้าเกิดเราผ่านอุปสรรคมามากชีวิตเราก็จะเข้มแข็ง และต่อสู้กับอุปสรรคเหล่านั้นได้และสามารถที่จะ ถึง ถึงเส้นชัยได้ก็หมายถึงการประสบความสำเร็จในชีวิตได้ นั้นวันนี้ก็คงให้ธรรมะกับญาติโยมในรายการฟังธรรมวันละนิดจิตแจ่มใส ไว้เพียงเท่านี้ก็ขอเจริญพร